จำนนด้วยหลักฐานดาราสาวรับแล้วเป็นมุนินมุตาจริงค่ะ คอนเฟิร์มแล้วค่ะ ตำนานแรงเงาที่ใครๆก็รู้จัก เตรียมกลับมารีเมคใหม่ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก ของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รอบนี้ก็ได้สาวใบเฟิร์นพิมชนกมารับบทหินอย่างฝาแฝดมุนินมุตา บอกเลยว่าเรื่องอารมณ์ความแค้นหรือความน่าสงสารใบเฟิร์นเอาอยู่แน่นอน แถมยังได้ประกบคู่กับเจดเจดพิพัฒน์พระเอกที่เคมีเข้ากันดีงามมาตั้งแต่เรื่องทองประกายแสด จนแฟนคลับเชียร์กันหนักมากให้เจอกันเต็มๆสักเรื่องแล้วก็สมหวังกันสักทีค่ะ ซึ่งสาวใบเฟิร์นยอมรับว่าเตรียมเล่นแรงเงาจริงหลังปิดเงียบมาตลอด แต่ก็ต้องมาจำนนด้วยหลักฐาน มีภาพหลุดโปสเตอร์ของละครโผล่ในงานซื้อขายคอนเทนต์ที่ต่างประเทศ ซึ่งใบเฟิร์นเผยว่าค่อนข้างกดดันกับการรับบทบาทฝาแฝดแต่จะทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด โปรเจกต์นี้จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำในปี สองพันยี่สิบหก ในตอนนี้สิ่งที่น่าลุ้นคือ ใครจะมารับบทบาทตัวจี๊ดอื่นๆ โดยเฉพาะผอ.เจนภพ นพนภา และรัชนก ถ้าแคสออกมาเมื่อไหร่ รับรองว่าเป็นกระแสแน่นอน รอกดไลค์ได้เลยค่ะ